ใครได้จับก่อน อ่าบีทีคนแรกครับบีทีคนแรกครับได้หมายเลขอะไรให้วางเป็นคู่คู่ไหนเจอกับใคร เดี๋ยวคนอธิบายกันครับ เลขหนึ่งกับเลขสองเจอกันนะครับเป็นคู่แรก อ่าครับเลขสามจะเจอกันนางฟ้าอ่ะจับ ใครได้หมายเลขอะไรเปิดเปิดเลย เดี๋ยวได้บันทึก สอง บี ที คู่แรกสองบีที อ่าดู ลำปาง เขลางนี่เจอการนางฟ้าการนางฟ้าตอนนี้เรียนเชิญทีมสปิริต ทีมกีเลนทีมขุนศึกอยู่ไหน อันนี้ทีม ขุนศึกมาแล้ว ขุนศึก สปิริตมาแล้วครับอ่าแล้วครับ อันดับอันดับเหมือนกันครับตอนนี้จับอันดับ ขุนศึกมาแล้วมามาขุนศึกมาครับสปิริตมาแล้วครับสปิริต SONGLOM
หนองเล็งซ้ายรุ่นสิบปีเขาตกรอบไปแล้วครับ เหลือรุ่นสิบสองครับ ของเขาตกรอบแรกก็เลยไม่ได้จับสลาก ผมตอนนี้ก็เป็นการจับฉลากนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทีมที่ได้เข้ารอบ สี่ทีมจะมีใครบ้างนะ ตอนนี้รอบหกทีมของรุ่นสิบปีก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วมีเข้ารอบไปแล้วสามทีมแล้วก็ มีการ์ดนางฟ้าให้จับฉลาก
เอาละครับการจับฉลาก
หนึ่งที่นั่งเพื่อเข้าไปเป็นหนึ่งในสี่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดู การนางฟ้านะครับ การนางฟ้า ดูตอนนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวใครจะเจอกับเขลางซิตี้
เขลางซิตี้เป็นทีมยืน ทีมที่สาม
จะมีคำว่าตกรอบสองใบ นางฟ้าหนึ่งใบถ้านางฟ้าหนึ่งใบไปเจอกับเขลางซิตี้อาจับเลยครับ อ้าวจับ จับเปิด กิเลนเปิดว่า โอ้โห ซิบิลิตเข้ารอบ
สปิริตเข้ารอบนะฮะ
เข้ารอบสี่ทีม
สปิริต
ซิบิลิตไอ้การนางฟ้าครับการนางฟ้าซิบิลิตเข้ารอบการนางฟ้านะครับ
ได้
โอ้โหไม่เป็นไรกิเลน
รับ การ์ดนางฟ้าให้เข้ารอบสี่ทีมนะ
ขุนศึก และสรุปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราไปเช็ค อย่างเป็นทางการข้างล่างกันครับสำหรับรุ่นสิบปีผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับบรรยากาศด้านบน
สปิริตกับทางด้านของเขลางสนามด้านล่าง
ก็สำหรับรุ่น
กับสองลมกับบีทีสนามด้านบน
สิบปีของเราก็ทำผลงานได้ดีที่สุดก็คือเสมอหนึ่ง
ดู โอ้ครับโอ้โห
แพ้หนึ่งในรอบแรกก็
ดูครับ พร้อมพร้อม
ยังไม่มีแต้มมากพอที่จะเข้ารอบต่อไปก็เลยต้อง
ประมาณห้านาทีให้เตรียมพร้อมมองในสนามนะครับ
หยุดอยู่ที่รอบแรกนะเหลือแค่รุ่นสิบสองปีในรอบบ่ายฮะ
สปิริต ไปเจอสนามด้านล่างครับสปิริตครับสนามด้านล่างสนามด้านล่างครับสปิริต เจอกับเขลางซิตี้อีกห้านาทีมาแข่งขันครับ ไปเตรียมความพร้อมครับไปเตรียมความพร้อมSONGLOMกับบีทีช็อกเกอร์บงบอลในสามได้เลยอีกห้านาที
เดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยนะ ต้องมาสอบถามที่พี่เสวตครับข้อมูล สี่ทีมที่เข้ารอบมีทีมอะไรบ้างเอ่ยรุ่นสิบปีครับ
ตอนนี้มี เขลาง ไปเจอกันนางฟ้าสบิลิตจากเชียงราย
ครับ
สนามด้านบนนี้เป็นSONGLOM
ครับ
เจอกับบีทีซ็อกเกอร์จากเชียงคำ
อ๋อพะเยากับเชียงคำ
ครับผม
บี ที Soccer กับSONGLOMแล้วก็อีกทีมอีกคู่หนึ่งเป็นเขลางพบกับ
เป็น เขลางลำปางเจอกับการนางฟ้าจากเชียงราย
ลำปางกับเชียงราย
อืมลำปางเชียงรายด้านล่าง
อ๋อข้างบนนี่พะเยากับเชียงคำ โอเคขอบคุณครับอ่า
ครับ วันนี้น้ำลำไย
<laughs> นักพากย์มือทองของพะเยาเรานะฮะพี่เสวตนะต้องขอขอบคุณข้อมูลครับผม
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ ครับก็เป็นที่ทราบกันที่เรียบร้อยแล้วสี่ทีมนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานของรุ่นสิบสองปีของหนองเล็งทรายกันต่อในคลิปหน้านะฮะก็ถือว่าเป็นการบันทึก การอัปเดตการพัฒนาของหนองเล็งไซอะคาเดมี่ของเราด้วยนะฮะแล้วก็นี่ครับ ในการวางแผนในรุ่น สิบสอง ปีเดี๋ยวคงจะต้องให้โค้ชเคนนะฮะเป็น ผู้วางแผนในการคุมเด็กๆแก้มือในรุ่น สิบ ปีของเรานะฮะ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะฮะตอนนี้เราอุบไว้ก่อนนะฮะ <laughs> แต่ที่สำคัญครับสมาชิกทุกคนต้องได้ลงสนาม เราตั้งโจทย์ไว้ว่าสมาชิกทุกคนต้องได้ลงสนามนะครับผม ครับ
ไม่ใช่ครับ จะวางแผนกี่โมงอะ
อ่าเดี๋ยวรอโค้ชเคนเรียกเลย
นายแนนบอกว่าน้ายายเหมือนไม่ใช่เสียแดงครับ
อ่า
เช้าเราผมหนองเลทรายจะได้แข่งกี่โมงอะ
บ่ายสองครับ
บ่ายสองแสดงอีกชั่วโมงแล้วก็ได้ลงแล้วอะ
ครับ อ่าถ้าอยากได้เล่นนานๆก็ต้องชนะให้ได้นะ
ผมผมต้องไปที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมไปที่หนึ่งไม่ได้หรอก ผมต้องชนะให้ได้
<laughs>
ถ้าไม่ชนะยิงจุดโทษถ้าถ้าชนะก็ยิงได้อยู่
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม